ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็จะลองเอา Overload นะฮะ มาลง Gave หนึ่ง Gave สอง Gave สาม และ Gave สี่นะฮะ เปิดไปที่ Gave หนึ่งก่อนเลยท่านผู้ชม เออ Gave หนึ่งนะ มันจะเป็น อ่า มันจะมีคู่อย่างนี้นะ มัน มันต้อง E เป็นสองแถวนะ ถ้าท่านผู้ชมอยู่ข้างบนนะก็ให้ E ปั๊บเคลียร์ข้างบนก่อน แล้วก็เดินลงมาข้างล่างนี้นะ แล้วก็ยิงไปฮะท่านผู้ชม เออ แต่ถ้าอยู่ข้างล่างก็ยิงข้างล่างก่อน แล้วก็ไปยิงข้างบนต่อแล้วท่านผู้ชมนะ เออ Gave หนึ่งก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะ มัน มันเหมาะกับ Gave สี่มากกว่า แต่ลงได้ไหมก็ลงได้นะ ถ้าหามุมดีๆนะ ด่านนี้ก็เดินมาประมาณนี้ปั๊บท่านผู้ชม E ไปแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนครับ แล้วก็หันหน้ามายิงลงมาปั๊บนะฮะท่านผู้ชม เออ แต่ด่านมันจะ E ประมาณ สองถึงสาม ทีนะ แต่ว่า E ของมันเร็วอยู่นะท่านผู้ชมนะ เออ มันยิงเร็วอยู่นะ ก็อย่าไปซีเรียสอะไรมันมากท่านผู้ชม เออ รีบ E รีบเคลียร์แล้วก็รีบผ่านนะ ที่สามนะท่านผู้ชมนะ จะใช้อ่าตัวไก่เป็นเหยื่อล่อนะ ให้มันไปหาตัวไก่นะ แล้วก็เดินขึ้นมาข้างบนฮะ แล้วก็หามุมฮะ ประมาณนี้ฮะท่านผู้ชม แล้วก็ยิงลงไปฮะ ก็เดินลงมาฮะ จะมีตัวหนึ่งหลุดไปข้างบนก็ยิงไปอย่างนี้ฮะ เออ ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ ด่าน ด่านแรกผมแนะนำเป็นตัวไก่ถึกจะดีกว่านะท่านผู้ชม เออ ด่านที่สี่ฮะท่านผู้ชมก็เดินลงหามุมท่านผู้ชม มาประมาณนี้แล้วก็ยิงไปฮะท่านผู้ชม อืม เหลืออีกตัวหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ก็ยิงไปอีกทีนึงฮะ เรียบร้อยฮะ จบ มันก็ยิงไกลอยู่นะท่านผู้ชม เออ ก็ยิงประมาณนึงอ่ะ เออ ระยะมันประมาณนึงเลยอ่ะ ด่านที่ห้านะ มอนมันจะล้อมนะท่านผู้ชมนะ ก็ยิงไปทีนึงฮะ เปิดทางเรา แล้วก็เดินมาฮะ หามุมฮะ แล้วก็ยิงไปอีกทีนึงฮะท่านผู้ชม แหม มอนมันทีมนะ ถ้ามัน มอนมันไม่ทีมมันก็อาจจะหมดนะเมื่อกี้นะท่านผู้ชม เออ มันยิงสแปมได้เรื่อยๆนะท่านผู้ชม อย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมากว่าอีกี่ครั้งนะ ครั้งเดียวหมดไหมหรือไม่หมดนะท่านผู้ชม ก็ไปฝึกๆกันนะท่านผู้ชมนะ ด่านนี้นะก็เดินมาข้างล่างฮะ มอนตัวสุดท้ายก็อีขึ้นไปอย่างนี้ฮะท่านผู้ชม หมดนะท่านผู้ชมนะ เออ มันอีเป็นเส้นตรงนี้ อ่า ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันครับท่านผู้ชม เออ เดินหามุมนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ยิงขึ้นไปฮะ แม่ แต่ว่าไอ้มอนตัวนี้มัน ผมเสียจังหวะไปนิดนึงนะ เออ ทำให้มันลำนะท่านผู้ชม ด่านที่เจ็ดนะท่านผู้ชมนะ ก็เดินมามุมประมาณนี้นะ แล้วก็ยิงทะแยงขึ้นไปครับท่านผู้ชม ถ้าปกติแล้วเนี่ย ไอ้มอนอ้วนๆมันเดินมาถูกจังหวะเนี่ย เราไม่ต้องอีซ้ำเลยนะท่านผู้ชมนะ เออ มันจะมาโดนระเบิดพอดีนะ แต่เมื่อกี้เราน่าจะอีเร็วไปนิดนึงท่านผู้ชม ด่านที่แปดครับ มอนค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะ เออ ก็เดินหามุมเหมือนเดิมท่านผู้ชม เดินลงมาข้างล่างแล้วก็อีทะแยงไป สี่สิบห้า องศาเงี้ย เห็นไหมท่านผู้ชม ถ้ามอนมันเดินมาถูกจังหวะเงี้ยมันหมดนะ อีทีเดียวมันหมดเลยนะ ด่านที่เก้าแล้วครับท่านผู้ชม ก็ E ไปทีนึงครับท่านผู้ชมฮะแล้วก็เดินลงมาฮะแล้วก็ E ไปอีกทีนึงฮะ เรียบร้อยฮะมอนอ้วนฮะแล้วก็จัดการมอนกัน E นะ ที่จริงแล้วเนี่ยเรา E ไปเพื่อ stun ในพวกมอนกัน E ให้มันลอยก็ได้นะท่านผู้ชมเนี่ยแบบนี้ท่านผู้ชมแล้วก็เดินเข้ามาเตะเตะนะท่านผู้ชมนะเออประมาณนี้นะ ข้อดีของ overload นะแต่เวลาก็ผ่านไปประมาณสองนาทีนะกว่าจะมาถึงตรงนี้ ก็ไปฝึกๆนะฮะบางคนอาจจะเร็วกว่าผมก็ได้นะอันนี้ผมก็ลงให้ดูเป็นแนวทางนะสำหรับบางคนที่ไม่รู้นะ แต่ผมคิดว่ามันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะแต่ลงได้ไหมก็ลงได้แหละท่านผู้ชมถึงห้องบอสแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็ E ไปนะประมาณทีหนึ่งสองทีนี่แหละท่านผู้ชมหนึ่งทีสองทีเรียบร้อย <laughs> ตายฮะท่านผู้ชมเออบางคนอาจจะสามทีนะแต่ว่าผมเอ่อของค่อนข้างดีนะครับท่านผู้ชม ถามว่ามันมันลงแย่ไหมมันก็อาจจะไม่ได้ถึงกับแย่นะท่านผู้ชมนะก็ไปฝึกเอาระหว่างทางเนี่ยผมอาจจะเล่นไม่ดีและเสียเวลาไปนะ มันก็อาจจะต่างกับเซตอื่นประมาณสิบวิสิบกว่าวินี่แหละท่านผู้ชมเออแต่ถ้าใครชอบก็จัดเลยครับท่านผู้ชม Over กำลังถูกฮะเล่นได้ไหมก็แล้วแต่แล้วแต่ความชอบนะถ้าเราแบบไม่ได้เอาไปแข่งไม่ได้เอาไปทำเวลาอะไรมากมายก็ผมว่ามันก็โอเคนะ สำหรับราคาประมาณนี้แล้วก็ได้เซตอ่าสานฝันวัยเด็กอะไรอย่างนี้ท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองไปดูโจ๊กเกอร์กันดีกว่า โจ๊กเกอร์นี่ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะท่านผู้ชมผมยืนอยู่ตำแหน่งที่สองพอดีเลยผมก็จะ E ไปนะ ผมน่ะ E ทีเดียวอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าใครที่ทีเดียวไม่ตายก็ซ้ำไปอีกทีนึงท่านผู้ชม มันสแปมได้นะ ดูแล้วท่านผู้ชมนะปั๊บเห็นไหมยิงไปอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเรียบร้อยทีเดียวหายแล้วก็ E ไปแล้วมันทำให้มอนเอ่อมอนมันลอยขึ้นนะเราก็สามารถ E ซ้ำได้นะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ Overload ในการลง Gave หนึ่งเดี๋ยวเราไปดู Gave สองกันดีกว่า ท่านผู้ชมครับเรามาลองดู Gave สองกันบ้างดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชม ลุยกันเลย ด่านแรกผมก็จะ E ขึ้นไปเลยนะท่านผู้ชมนะเนื่องจากว่ามอนมันเดินเป็นเส้นตรงอย่างนี้นะท่านผู้ชม ส่วนตัวที่เหลือเราค่อยมาค่อยๆจัดการเอานะท่านผู้ชม ลายเดินด่านนี้มันก็ไม่ไม่แน่นอนไม่ตายตัวนะท่านผู้ชมนะ ประยุกต์เอานะฮะ ด่านที่สองนะผมจะเลือกเป็นเคลียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะฮะ แล้วก็หันหลังกลับไปครับท่านผู้ชมแล้วก็ E ไปแบบนี้ฮะ แล้วก็ E ไปอีกฮะท่านผู้ชม เนี่ยมอนยังรอดอยู่นะท่านผู้ชมนะ ค่อยมาค่อยมาเคลียร์ค่อยมาจัดการเอามันจะวุ่นวายหน่อยนะครับด่านนี้ น่าจะวุ่นวายที่สุดแล้วล่ะ ด่านนี้นะครับผมจะเปิดไปข้างหลังก่อนเลยท่านผู้ชม ผมจะเดินหลบมาอย่างนี้นะฮะแล้วก็หันหลังกลับไปฮะผมก็จะอีไปอย่างเงี้ยท่านผู้ชม รอดก็ซ้ำไปอีกทีนึงฮะไม่โดนนะท่านผู้ชมนะเออ เวลามันอาจจะไม่ได้ดีไม่ได้ดีอะไรมากนะท่านผู้ชมนะแต่ว่ามันมันก็เล่นได้นะ แต่แนะนำไหมก็ไม่แนะนำนะ ด่านที่สี่นะครับปกติเราจะเดินถอยหลังใช่ไหมแต่ว่าด่านนี้เราต้องเดินมาข้างหน้าฮะท่านผู้ชมแล้วก็ E สาดไปอย่างนี้ฮะแล้วก็ E ไปอีกทีนึงฮะ E ของมันค่อนข้างเร็วนะท่านผู้ชมนะเออมันกดไปปุ๊บมันยิงบอลพลังงานไปอย่างเงี้ยท่านผู้ชม E มันไม่ค่อยเรื่องมากเท่าไหร่ข้อดีนะ ด่านที่ห้าก็ทำเหมือนกันฮะเดินลงมาข้างหน้าอย่างนี้ฮะแล้วก็ทะแยงไปแล้วก็ E ไปแบบนี้ครับท่านผู้ชม แล้วก็ E ไปอีกทีนึงฮะ แล้วก็จัดการ มอนการ E นะท่านผู้ชมนะ ด่านที่หกทำเหมือนกันเลยท่านผู้ชมเดินติดมุมล่างมาอย่างนี้นะพอมาอยู่หน้ามันนี่ปุ๊บก็ E ไปแบบนี้ฮะท่านผู้ชม แล้วก็จัดการไอ้พวกตัวการ E ครับ ด่านนี้เหมือนกันนะท่านผู้ชมแต่ด่านนี้ต้องอาศัยความเร็วหน่อยนะ ชิดๆมาข้างล่างนี้ฮะแล้วก็ทะแยงขึ้นไปอย่างนี้ฮะ E แล้วก็เดินเดินหามุมแล้วก็ E ไปแบบนี้ครับท่านผู้ชมเออมันอาจจะรอดอีกตัวหนึ่งแล้วก็ E ไปอีกท่านผู้ชมเออ ประมาณนี้นะฮะลายเดินก็ไม่ตายตัวนะต้องประยุกต์เอานะท่านผู้ชมนะ ด่านแปดทำเหมือนกันเลยครับเดินมาอย่างนี้ฮะแล้วก็ E ทะแยงขึ้นไปแบบนี้ครับท่านผู้ชมเรียบร้อยฮะหมด ถึงบอสแล้วนะครับบอสก็ไม่มีอะไรมากท่านผู้ชม วิ่ง E อย่างเดียว วิ่งวิ่งหลบแล้วก็ E อย่างเดียวนะแต่พยายามเดินให้มันเป็นเส้นตรงนะครับ เพื่อให้มันง่ายแก่การเล่นนะ ผมก็เดินมาตรงนี้ครับแล้วก็ E ไปฮะ E ไปฮะท่านผู้ชม E ไปฮะได้สองทีฮะแล้วก็ หลบฮะท่านผู้ชมวิ่งมาข้างนี้ครับหันหน้ากลับไปฮะ E ไปครับท่านผู้ชม E ไปอีกครับเรียบร้อยฮะท่านผู้ชมยังไม่ตาย เรียบร้อยนี่คือยังไม่ตายไปฮะท่านผู้ชมรอบนี้ตายของจริงครับท่านผู้ชมฮะ เออ เวลาก็อาจจะไม่ได้ดีมากนะท่านผู้ชมนะแต่ว่ามันมันก็ลงผ่านนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Over ในการลงเอ่อ Gave สองนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดู Gave สามกันเลยดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงครับ ท่านผู้ชมครับมาดู Gave สามกันบ้างดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงนะเริ่มกันเลยครับท่านผู้ชม ด่านแรกนะครับมอนจะเป็นสองแถวนะแถวบนแถวล่างเอาแถวไหนก่อนก็ได้นะอันนี้ผมจะเก็บเป็นแถวล่างก่อนปั๊บผมก็จะขึ้นมาข้างบนนะอีปั๊บเก็บแถวบนนะท่านผู้ชมนะประมาณนี้นะ ด่านที่สองผมจะเดินอ้อมไปข้างหลังนะครับท่านผู้ชม ผมจะเดินอ้อมมาข้างบนแบบนี้นะฮะแล้วผมผมก็จะมาข้างหลังแล้วจะหันหน้ากลับไปแล้วก็ E ฮะท่านผู้ชม หมดนะฮะ E เดียวฮะท่านผู้ชม บางทีก็สอง E นะบางทีก็ E เดียวนะครับท่านผู้ชมก็แล้วแต่จังหวะด้วยนะ ด่านที่สามมอนจะเป็นสองแถวเหมือนกันกับด่านแรกครับ E ไปฮะแถวหนึ่งแล้วก็เดินมาแล้วก็ E ไปอีกแถวหนึ่งฮะ ด่านนี้เราไปเก็บมอนตัวหลังก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ เก็บมอนตัวหลังฮะแล้วก็เดินลงมาฮะทะแยงสี่สิบห้าองศาแล้วเราก็ E ไปแบบนี้ฮะท่านผู้ชม หมดนะฮะ E เดียว ด่านนี้นะผมจะอ้อมนะท่านผู้ชมนะผมจะอ้อมไปข้างหลังนะ ผมจะเดินอ้อมมาข้างหลังนี้ฮะ แล้วก็จะหันหน้ากลับขึ้นไปครับแล้วก็ E ฮะท่านผู้ชม ก็ E ซ้ำไปอีกทีนะครับถ้ามันไม่รอดแต่ว่า รอบนี้ E เดียวไม่หมดนะท่านผู้ชมนะเออมันเหลือตัวหนึ่งสองตัวนี่แหละบางที เราค่อยมาซ้ำมันเอานะแต่บางรอบมันก็โดนทีเดียวนะท่านผู้ชม ถ้ามุมมันได้นะ ด่านนี้ก็จะ E ทะแยงนะครับ ลงมาข้างล่างท่านผู้ชม ลงมาข้างล่างแบบนี้ครับแล้วก็เฉียงสี่สิบห้าองศาครับแล้วก็ E ไปแบบนี้ฮะ หมดนะฮะ E เดียว ด่านที่เจ็ดนะ มอนมันจะแยกกันนะ ให้เรารวมมอนก่อนนะโดยการเดินอ้อมทางซ้ายของมอนตัวบนนะ มาอย่างนี้แล้วก็หันหลังกลับไป E ครับท่านผู้ชม เราค่อยมาเก็บมอนที่มันเหลือนะท่านผู้ชมนะเออ บางรอบไอ้พวกนี้มันมันก็หมดเลยนะท่านผู้ชมไอ้พวกมอนที่มันไม่การ E อ่ะถ้ามุมมันได้อ่ะมันหมดเลยนะ E เดียว แต่ไม่เป็นไรท่านผู้ชมรอบนี้เราพลาดนิดนึง เวลายังได้อยู่ ด่านนี้ก็จะ E ทะแยงสี่สิบห้าองศานะประมาณนี้ท่านผู้ชมปั๊บแล้ว E ไปอย่างนี้ท่านผู้ชมแล้วก็มาเก็บไอ้พวกตัวที่มันรอดนะไอ้ตัวนี้มันโดดนะมันเลยรอดนะท่านผู้ชม เออ ถ้ามันไม่โดดมันก็ไม่รอดนะมันก็แล้วแต่จังหวะด้วย ถึงบอสแล้วนะครับท่านผู้ชมใช้เวลาไปหนึ่งนาทีสามสิบนะครับก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ วิธีการ E บอสของผมนะท่านผู้ชมผมจะรอให้มัน skill ก่อนแล้วผมจะเดินอ้อมหลัง มาเพื่อ E มันนะ พอเราขยับได้ท่านผู้ชมให้เราหลบมันก่อนเลยฮะ เดินไปฮะท่านผู้ชมพยายามเดินอ้อมหลังมาอย่างนี้ฮะท่านผู้ชม หามุมแล้วก็ E ไปฮะ ได้ทีหนึ่งนะท่านผู้ชม เดินมาฮะเดินมาแล้วก็หันหลังกลับไป E ครับท่านผู้ชมแล้วก็ให้มัน skill แบบนี้นะครับ แหมโดน โดนมอนพวกนี้ลำนะท่านผู้ชมนะไม่เป็นไร เดินมาแล้วหันหลังกลับมา E ครับท่านผู้ชมประมาณนี้นะแล้วก็เดินมาพอมัน skill แล้วแล้วก็หันหลังกลับไปแล้วเราก็ E นะ เดินมาฮะมัน skill แล้วเราก็หันหลังกลับไปแล้วเราก็ E นะท่านผู้ชม ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะเออก็ผ่านไปที่เรียบร้อยนะแต่ว่าเวลาก็อาจจะไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่แต่โอเคอยู่ท่านผู้ชม ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ ครับสำหรับ Gave สามมีเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดู Gave สี่กันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงนะ มาครับท่านผู้ชมครับเรามาลองลง Gave สี่เลยนะ Gave สี่เป็นอะไรที่เหมาะที่สุดแล้วนะท่านผู้ชมนะเออ ที่ใช้ Over ลงนะ ด่านแรกนะท่านผู้ชมเราเดินไปข้างๆก่อนนะผมจะรอให้ตัวไก่ผมมันตายนะ เออ ตัวไก่ตายท่านผู้ชมก็ E เข้าไปแบบนี้ฮะแล้วก็มาตรงกลางฮะ E ขึ้นไปฮะ E ขึ้นไปฮะท่านผู้ชม E ขึ้นไปเลยฮะ แหมมอนตอนนี้ยังรอดอยู่นะก็เคลียร์มันก่อนท่านผู้ชมแล้วก็ E ขึ้นไปฮะพยายามอยู่ตรงกลางนี่แหละ E ไปอีกผู้ชม E ไปเรื่อยฮะสแปมไปเรื่อยฮะ ได้อีกทีนึงท่านผู้ชม พอบอสมันมาอย่างนี้นะเราก็พยายามขึ้นไปข้างบนนะแล้วค่อย E ลงมาใหม่นะท่านผู้ชมนะ หรือว่าจะลงล่างก็ได้นะแล้วก็หันหน้ากลับไปแล้วก็ E ฮะท่านผู้ชมอีกทีนึงฮะ E ฮะเรียบร้อยฮะ ก็อาจจะเสียเวลาไปนิดนึงนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมโดนบอส stun นะ สำหรับด่านบอสด่านที่สองนะผมจะไป E ตัวล่างก่อนนะไอมอนระเบิดตัวล่างนะ ผมจะหันหน้าไป E ทีนึงเลยนะท่านผู้ชมไม่รู้จะโดนกี่ตัวนะช่างมันไม่เป็นไรท่านผู้ชม นะฮะผมก็จะหันลงไปข้างล่างครับแล้วผมก็จะ E ไปฮะ แล้วก็หันกลับขึ้นไปฮะ E ฮะท่านผู้ชมหนึ่งทีสองทีแล้วบอสเขาจะอ่ามาหาเรานะแล้วก็เดินขึ้นมาอย่างนี้ฮะแล้วก็ E ขึ้นไปฮะ E ลงไปฮะ E ลงไปฮะ บอสมันจะมาแล้วนะท่านผู้ชมนะแล้วก็พยายามเดินหลบนะห้ามโดนปาดเด็ดขาดนะโดนปาดทีเนี่ยตายเลยนะท่านผู้ชมนะ E ไปอีกฮะ E ไปอีกฮะเนี่ยท่านผู้ชมบอสมันจะปาดแล้วก็หลบนะแล้วก็ E ไปฮะเรียบร้อยฮะท่านผู้ชมผ่านแล้วนะ เออเวลาก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราไปดูโจ๊กเกอร์อีกรอบท่านผู้ชม โจ๊กเกอร์นะครับถ้าเราเกิดข้างบนตรงนี้นะท่านผู้ชม ก็พยายามเดินมา อยู่แนว ระดับแนวของตัวที่สองนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็หันหน้าไป E นะ มานี้ท่านผู้ชมแล้วก็หันหน้ากลับไป E ฮะใครไม่ตายก็ซ้ำไปเลยนะแต่ว่าผมทีเดียวตายอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะเอออันนี้ผมกดให้ดูสาธิตเฉยๆ ครับกับการลง Gave หนึ่ง Gave สอง Gave สาม Gave สี่ก็จบลงไปแล้วนะท่านผู้ชมฮะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมครับติชมก็ได้นะฮะ สำหรับช่องบีมไลท์ฮะวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ